ทำอะไรฮะ หนีแม่เหรอหนีแม่เหรอหนีแม่เหรอฮะสู้เหรอ ใครทำผิด ใครทำผิด อย่ามายิ้มนะ ยังยังยังใครทำผิดใครลื้อของของแม่ ยังยังแหมสู้เหรอสู้เหรอสู้เหรอ สู้เหรอสู้นี่แน่สู้สู้สู้เหรอสู้เหรอสู้เหรอสู้แม่เหรอฮะใครทำผิดไม่ยอมรับผิด ดื้อเหรอ ดื้อเหรอไม่ต้องมาแงบเขาเลยนะ อืม ใครลื้อของ ยัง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  ยังน่ะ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 ใครลื้อของของแม่ อย่าหนีนะอย่าหนีนะ ฮะ ยังยังยัง ใครลื้อของของแม่ ยังอีกยังอีก ยังอีก ยังอีก อืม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 จุดโจมาจุดโจมาหนีเหรอหนีเหรอหนีเหรออ่ะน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 ะ นะนี่นี่เด็กดื้อเด็กดื้อ เด็กดื้อเหรอใครดื้อใครดื้อ อ่ะอ่ะ ดื้อเหรอดื้อของของแม่เหรอฮะ อืม นิสัยไม่ดีแน่แน่ ยังยังยัง เอาแน่แน่ แน่ อืมอืม เอาวิ่งหนีเอาวิ่งหนีเอาวิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนีเหรอวิ่งหนีแม่เหรอวิ่งหนีเหรอหนีไปไหนหนีไปไหนเข้ากรงเลยเข้ากรงเลย หนีอีกแล้วหนีอีกแล้ว เอา เอาหนีหนีหนีเหรอหนีเหรอหนีแม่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 แม่จะจับจะจับ นี่แน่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  นี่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 ต่อยเลยชกซ้ายชกขวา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 เลย นี่แน่นี่แน่นี่แน่ดื้อ ดื้อเอ้ย